Porjai family ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Porjai family
ค่ะวันนี้ก็มาพบกับเราสามคนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาให้น้องๆนะคะ ฝึกนะคะการใช้สมาธินะการ ใช้มือนะคะในการต่อสร้างสรรค์จินตนาการโดยมันเป็นสติกเกอร์ DIY สติกเกอร์อันนี้นะคะเขาก็จะมีแผ่นกระดาษให้ แล้วก็จะมีตัวกระดุมสติกเกอร์ให้น้องๆแปะตามภาพให้น้องๆคิดแล้วก็ดูตามภาพ ก็ อันนี้นะคะมามะได้ลองสั่งมานะคะ กี่อันคะเด็กๆสี่อันนะคะ
สี่อันค่ะ
แต่ทางร้านนะคะก็ส่งลายมาให้ซ้ำกันเนาะก็จะมีแค่ลายยีราฟนะคะกับอีกหนึ่งเป็นลายสายรุ้งก้อนเมฆ
มันมีหลายลายมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ มีลายต้นไม้ ผีเสื้อ ช้าง ดอกไม้ เออเขาเรียกว่าอะไรคะ
ประวาน
ปลาวาฬ
อ่านกยูง
นกยูงแล้วก็นางเงือก
ดู
แล้วก็สายรุ้งแบบนี้นะคะ ที่เราได้ แล้วก็เป็นยีราฟนี่
ยีราฟลายนี้นะคะ
แล้วก็เป็นเค้กนะคะ แล้วก็เป็นบ้าน แล้วก็เป็นทอง
อันนี้อะไรเหรอ
ถ้าเด็กๆต่อกันแล้วสนุกนะคะมาม่าจะสั่งมาเพิ่มอีกนะคะ แต่วันนี้เรามาลองกันก่อนอยากเล่นค่ะ
แต่อันละกี่บาทนะคะ
แผ่นละแปดบาทนะคะ
เลย
แปดถึงสิบบาทนะคะ แล้วแต่เว็บที่เราสั่งนะคะ
อยากแกะเลยอ่ะ
มากๆเลยนะ
แต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการรอครึ่งเดือนนะคะ
แกะไม่ได้
ก็จะได้นะคะนี้
นะคะ พอแกะออกมามันก็จะเป็นเป็นแผ่นกระดาษแบบนี้ และข้างหลังก็จะมีลายอย่างที่พอใจพูดเมื่อตะกี้นะคะ นี่เนาะเราก็จะติด
ทำมามาสวย
ลายสายรุ้งนะคะ
เก็บ
ก็พอแกะมาเนี่ยเขาจะมีกระดุมเป็นสติกเกอร์มาให้หลากหลายสีนะตามที่ภาพมาให้นะคะ
รอตรง
ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าจะติดยังไงนะ มันจะมี
ช่องอะค่ะ มีช่องที่เขาวางลูกกระดุมเอาไว้อะค่ะให้เราติดตามสีอันนั้นเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แปะเลย
นี่นะคะ นี่
ติดทางสีให้เหมือนกัน
ใช่ ติดตามสีให้เหมือนกันอาเลเลมาติดกันดูนะคะอ่ามาติดแข่งกัน
ค่ะ
ติดแข่งกัน ดูตามสีนะ สีเขียวของโมเพอนี่สีเขียว
ใครเสร็จก่อนคนนั้นชนะเหรอคะ
ไม่ค่ะ ใครเสร็จก่อนก็โชว์เพื่อนๆดูไงคะ ก็จะดีหน่อยนะคะ มีมีมีแบบเนี้ย อันเนี้ยช่องอะให้ มีตามสีเลยเนาะ มันก็จะทำง่ายนะคะ ก็สนุกดีนะ เป็นของเล่นเด็กๆ
อยาก
ดี ไอวายง่ายๆราคา
อยากแข่งกันอ่ะ
ไม่แพงนะคะ เป็นการฝึกน้องๆไปในตัวเลยนะคะ ให้รู้จักการเลือกสีนะคะ นี่ไอ้พอเพลินทำโดยไม่ต้องสอนเลยนะคะ นี่เห็นไหม มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ก็สำหรับเด็กตั้งแต่สามขวบขึ้นไปเล่นได้นะคะ จีจีไวมากอะ่ะ เสร็จแล้วแถวนึง เป็นกิจกรรมดีๆนะคะอ่าสีเขียวเสร็จแล้วป๊าป๊านี่ร่วมสีเขียวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ
น้องทำเองเหรอ
ใช่น้องทำเองมาก็จะพยายามหากิจกรรม D.I.Y ต่างๆให้น้องได้ทำกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปแล้วก็จะมีกิจกรรม D.I.Y อย่างอื่นอีกรอดูว่ามาจะ
กิจกรรมนี้เรื่อยๆนะคะ
ทำอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้เด็กๆกันนะ
บางอย่างมาม่าสั่งมาพอใจก็ไม่รู้นะคะ บางอย่างพอใจก็รู้
เอาติดให้ตรงสิคะเพื่อนนี่เอาให้ตรงกระดุมนะมาใกล้จะเสร็จแถวที่สองแล้วนะ สีส้มนี่สีส้ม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 เต็มเลย
พอใจคิดว่าหมาม่าเสร็จคนแรกแน่เลย
โหว่าว่าใจนำหมอมาไปแล้วเนี่ย
ยังไงหมาม่าก็เสร็จก่อนพอใจคนแรก
อาจจะเป็นพ่อเพื่อนหรือเปล่า
ไม่น่าใช่ เพราะว่าพอเพลินยืนอยู่ที่
โอ้ของพ่อเพื่อนติดเยอะมากเลยอะแต่ละอันนะคะเขาก็จะให้กระดุมมาไม่เท่ากันนะนี่อย่างสีเหลืองเหลือใช่ไหมเหลืออันนึงเหมือนกันเลยนี่จะเสร็จแล้วว่า
เหลืออันนึง เสร็จแล้วค่ะ ก็เป็นตามนี้นะคะ มาม่าคะ ถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วต้องเอาไปทำอะไรต่ออะคะ
อยากเก็บไว้นานๆนะคะก็เอาไปห่อใส่ถุงพลาสติกเคลือบเอาไว้ แล้วก็เอาไปติดเป็นภาพนะคะเอาไว้โชว์ได้นะคะ แล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนนะคะ ให้มันสร้างสรรค์มากขึ้นนะคะเราไม่ได้เล่นกันเฉยๆนะเราเอาไปติดแล้วก็ใส่กรอบโชว์ได้นะคะนี่ของมาม่าก็พอใจก็เสร็จแล้วลายเดียวกัน ลองสั่งเว็บอื่นดูว่าเขาจะให้มีแบบให้เลือกลายได้หรือเปล่าจะได้เอาอย่างลายอื่นมาเล่นกันบ้างนะคะ
จริงๆนะคะ อยากให้หมาม่าทำ D.I.Y ที่สั่งของที่มันเป็นเยื่อเยื่อกระดาษอะที่พอใจเคยทำตอนป สามอะ
ไม่ต้องสอนเลยเป็นกิจกรรมง่ายๆเลยนะคะ น้องสามารถคิดเองได้เลยว่าช่วงวัยอนุบาลเขาก็จะให้ทำตามคำสั่งแบบเหมือนพวกโยงเส้นนะคะแล้วก็ หัดเขียนตามรอยเส้นนะคะก็จะน้องก็จะมีพัฒนาการทางด้านนี้ดีขึ้นนะคะ ไหม พอสีอยู่ในมือน้องเต็มเลยนี่
ไหนอะบนแบมือสิ
ยังไง <laughs> พอดีเลยเหลือสามอันพอดี
เหลือสามอันพอดีเลย
โอ้พันตั้งใจมากเลยอะ ไม่พูดกับใครเลยอะ
เสร็จแล้ว
อ่าโชว์ให้ป๊าป๊าดูสิเราทำเสร็จแล้ว <laughs> ยิ้มหวานเลยทำเสร็จแล้ว พอเพื่อนทำอีกอันนึงนี่สีอะไรมั่งคะไหนพูดเป็นภาษาอังกฤษให้เพื่อนๆฟังหน่อย
สีแดงเวท
สีอะไร
เวท
นี่หันหน้าไปทางป๊าป๊า red red อันนี้สีอะไรคะ
เวท เว ท บู
อันนี้อะไร สีอะไรสีอะไร
เยลโล่
yellow อ่ะที่มือสีอะไร
พิง
ว้าว ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวด้วย โอเค
พูดเรดว่าไงนะคะ
red
ลุกออกมาแล้วเป็นเป็น
โอเค
อุ้ย
Teacher
ทิ teacher ฝรั่งสอน
ฝรั่งสอน ออกสำเนียงแบบเนี้ย
หมอคุณหมอพูดว่าไงคะ
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอ คุณครูล่ะคะ
Teacher
Teacher มาม่ามาเป็นเป็นอะไรเป็นพยาบาลพูดว่าไง nurse
ไม่ใช่ผู้ชื่อ
เอาปูชื่อภาษาจีนก็มา teacher กับเราซื้อสอนอะไรอีกคะ
老师
เราซื้อ ก็นั่งรอแล้วนะให้จีจีช่วยต่อได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เอาปืนยักษ์ทำเอง ก็สั่งไม่ยากนะคะดูได้เลยนะคะก็กิจกรรม D I Y ก็จะมีหลากหลายมากเลยนะให้เลือก
เราก็ทำเป็นเสร็จหมดแล้วเนาะ
สำเร็จแล้วนะคะ นี่ทั้งสี่แผ่นนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราสามคน
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไม่บา
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะสวัสดีค่ะ
ย บ๊ายบา
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ย
ค่ะ